สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแบบใหม่นะครับ มีหลายวิธีการสรุปแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่อาจจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับ ต่อไปเรามาลองสรุปกันดูครับ <coughs> สรุปครั้งนี้จะไม่เอาระยะสั้นมาเทียบชนนะครับ เอาเฉพาะระยะยาวเลย เอาเด่นสิบหน่วยบนสามสูตร เด่น สิบหน่วยบน สามสูตร สี่ห้าหกเจ็ดสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่ห้า หกเจ็ด แปด หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด หกสามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ เอาไว้เทียบชน สุดหนึ่งสองสาม <coughs> ไปดูหลักร้อย หลักร้อยไปทีหลังก็ได้เดี๋ยวเอา เอาร้อยเลย ร้อย บนชนสามสูตร จาก อี พี ที่สามชนเด่นจิตรองหก ชน เด่น เจ็ด รอง หก สิบบน สิบบน สูตร A B C สิบบน ไหนล่ะ สิบบนสูตร A หนึ่งเจ็ดแปด หน่วยบน A B C หน่วยบนสูตร A เด่นเจ็ด มาดูสิบบนสูตร B แปดสามเจ็ด หน่วยบน หน่วยบนสูตร B ศูนย์เจ็ด สูตร C สิบบนศูนย์ C เจ็ดสามหก หน่วยบนสูตร C แปดเก้าศูนย์ จับโชนเด่น หน่วยบน เด่นเจ็ดรองหกให้สองตัว สิบบน ชนเด่นสุด เจ็ด รองแปด สาม หน่วยบนชนเด่น เจ็ด รองเจ็ดกับศูนย์ เราจะมาเรียงใหม่ ร้อย สิบ หน่วย ร้อยเด่นเจ็ด รองหก สิบบนเด่นเจ็ด รองแปดสาม หน่วยบนเด่นเจ็ดศูนย์ จับสองตัวบนตรง จะได้หกชุด จะได้ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด แปดศูนย์ สามเจ็ด สามศูนย์ สองตัวบนตรง มาดูแต้มรวม แต้มรวมสองตัวบนสูตร A จุดเด่นสามห้าหก แต้ม สองตัว บน สามห้าหก อันนี้เป็นสูตร B สามห้าเจ็ดเก้า สาม ห้าเจ็ด เก้า แต้มเด่นสุด สามกับห้า แต้มสองตัวบน แต้ม สามตัวบน แต้มสามตัวบน ไหนล่ะ แต้มสามตัวบนสูตร A มันชนกัน เรามาจับใหม่ แต้ม สามตัวบน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เป็นหมายล่าสูตร สามสี่ห้าเจ็ดเก้า สามสี่ห้าเจ็ดเก้า ห้า เจ็ดแปด เก้าศูนย์ จะหมายเนื่องจากอันนี้มันชนกันครบ ทั้งหกตัว ชนเด่นสามสูตรสองสูตรหนึ่งสูตร ศูนย์มีหนึ่ง หนึ่งมีศูนย์ สองมีหนึ่ง สามมีสอง เอาสองถึงสามสูตร สี่มีสอง ห้ามีสาม หกมีหนึ่ง เจ็ดมีสาม แปดมีหนึ่ง เก้ามีสอง เด่นสูตรห้าเจ็ดเก้าลองสามสี่ เก้ามีสองห้าเจ็ดลองสามสี่เก้า เด่นห้าเจ็ด ลอง สามสี่ เก้า ลองเทียบโชน เจ็ดเจ็ด ชนเด่น เต็มชนเด่นสิบหน่วยบนสองในสาม สองถึงสาม เจ็ดชนสาม เจ็ด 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 แปด แปดมีสอง ได้ สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์มีสองสูตร ชนเลขเด่นหมดเลยสองในสามสูตร ครับแต้ม แต้ม สองตัวบน สามห้าหก สามห้าหกเจ็ดเก้า สามหกเจ็ดเก้านี่ เจ็ดนี่สี่ไม่ได้เจ็ดได้แปดบวกได้ห้า แปดบวกไม่ได้ สามได้ เด่นแต้มเด่นสุดสามห้า สามห้า สามห้า สองตัวบน ตัวบนจะเด่นสุดอยู่ที่ สองในสาม เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด สามศูนย์ สองตัวบนที่น่าจะมา เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดสามศูนย์ มาจับกับแต้มสามตัวบน หลักร้อย เจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ได้สี่นะเจ็ดบวกเจ็ดได้ นี่มันเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดได้สี่เจ็ดบวกได้สาม มันก็จะได้ เจ็ด เจ็ดศูนย์แต้ม แต้มสี่ หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์ แต้มสาม เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดได้สองหกแปดเจ็ด จับเลยเจ็ดแปดเจ็ด หกแปด เจ็ด เจ็ด สามศูนย์ หก สามศูนย์ สรุปตามนี้ เจ็ดเจ็ดสามศูนย์แต้มศูนย์ไม่มีหกสามศูนย์แต้มเก้ามี ชุดนี้จะเป็นชุดที่เด่น สามตัวตรงในวงกลม เจ็ดเจ็ดศูนย์แต้มสี่ ศูนย์แต้มสาม อันนี้แต้มสองไม่มี ไม่ชนไม่ชน สรุปได้เท่านี้ ท่านจะชอบแบบไหนก็เลือกสรุปเอาเองตามใจชอบ สำหรับแอดมินสรุปได้แบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ